สวัสดีเช้าวันแสนสดใสนะครับ วันนี้เราอยู่ที่วัดกลางบางขุนเทียนนะครับ ก็สำหรับ อี พี นี้นะครับ ผมก็พาเพื่อนๆพี่ๆมาเช่ามาดูพระนะครับ มาดูกันว่าวันนี้เราจะได้อะไรมากนะครับ แต่ว่าเช้านี้ผมได้แล้วนะครับนะ เป๊ปซี่ฟรีขวดหนึ่งครับเอ้ย
สปอนเซอร์ไม่เข้าเลย
เดี๋ยวก่อนเปิด เปิดรายการผมถามอ่า partner ผมก่อนครับ ก็คุยกับพี่ฟุกนะ เรื่องพระหายนะครับ พี่รู้ได้ไงว่าพระพี่หายตอนแรกอะ
กิจวัตรประจำวันใช่ไหมพออาบน้ำอาบท่าเสร็จก็
อ่าอ่า อ่า
รวบรวมพระก็มาดูไงว่าวันนี้ขายอะไรไปมั่งอะไรยังไง
อ่า อ่าอ่าอ่าก็คือพี่ฟุกนี่ก็จะง่ายๆไปเปิดแผงจรให้คนมาดูมาซื้อมาอะไร คือเขาไปทีเนี่ยเขาจะยกไปเป็นถุงอย่างนี้เลย แล้วพอไปทางขายเนาะคนมุงอะไรอะไรมุงคนมุงมันก็เกิดแบบมือสิบแปดมงกุฎ
ใจไม่บริสุทธิ์นี
<laughs> ใจบริสุทธิ์
่
ก็หยิบพระไปแล้วตอนเย็นแกมาเช็คบิลว่าพระองค์นั้นหาย แต่พระองค์นั้นเป็นล็อกเก็ตหลวงพ่อเกษมหลังทองคำนะครับนะ เดี๋ยวผมขึ้น insert ให้ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับนะ เบอร์สามสามเนาะ
สามสาม
ใครเจอก็บอกด้วยนะครับนะ เรื่องนี้ไม่ต้องกลัวไม่ต้องอายนะครับ ใครที่พระหายนะครับ ถ้าท่านมีรูปอยู่ในมือถือหรือเคยถ่ายรูปศัตรูไว้นะครับ ท่านสามารถนะครับนำรูปนั้นไปแจ้งความที่สภ.ใกล้ๆตรงนั้นได้เลยนะครับ อย่างเคสผม ผมเนี่ยเคยพระหายนะ พี่เชื่อไหมผมใช้เวลาตามสองปี
อือหือ
ตอนนั้นไปวางขายที่งานประกวดเชียงใหม่
อือหือสองปี
ตอนตีห้า คนแม่งก็ลุม พอลุมเสร็จปุ๊บ ผมนั่งไปสักพักหนึ่งก็มาดูพระที่เราขายไป มันนึกออกว่ามีพระรอดลำปางหลวงเลี่ยมทอง
อืมเนี่ยจะเป็นอย่างเงี้ยแหละ
ที่ยังไม่ได้ขาย
คล้ายๆกัน
งานประกวดเลิกประมาณเที่ยงบ่าย ผมก็รีบไปเลยสภ.นครพิงค์ผ่านมาประมาณสองปี ผมเปิดตู้อยู่พันทิพย์ใหม่ๆ ตอนนั้นก็มีแผงจรบนพันทิพย์เนาะ ผมก็เออเดี๋ยวไปฉี่แป๊บนึงแล้วกัน ก็มีแผงพระเนาะอยู่ก่อนทางเข้า ผมก็ก่อนเลี้ยวเข้าน้ำแผงสุดท้ายพอดีเลย หัวมุมก่อนเข้าน้ำพอดีเลย ผมก็เหยียบเหลือบไปดู ผมก็เฮ้ยแม่งพระองค์นี้แม่งคุ้นๆของที่ผมหายเลย เท่าไหร่ครับ แกล้งถามนะ
แน่ชัด
ดูปุ๊บใช่เลย ผมก็เลยวางคืนเจ้าของไป ผมก็โทรหารุ่นพี่ที่เป็นตำรวจเลยบอกพี่พี่ผมเจอของแล้วว่ะ รุ่นพี่ก็บอกว่าเฮ้ยเอ มึงถือพระไว้เลยนะ แล้วมึงบอกเขาไปเลยว่าพระองค์เนี้ยถูกขโมยมา เจ้าของแผงพระเนี่ยไม่ใช่เจ้าของพระ คือเจ้าของพระจริงๆอ่ะฝากเข้ามาวางขายไหลตั้งแต่เชียงใหม่ <laughs> จนมาอยู่กรุงเทพเนี่ยเจ็ดมือเขาก็เลยคืนแบบง่ายๆ เพราะว่าก่อนจะมาถึงมือสุดท้ายเนี่ยเป็นทนาย เขาก็แบบรู้เลยว่าเฮ้ยไม่อยากมีเรื่องว่ะ ก็เลยคืนเงินแล้วก็จบๆกันไป แต่ว่าเดี๋ยวพี่ฟุกเดี๋ยวก็เจอ เพราะว่าพระมันมี number ยิ่งมี number ยิ่งยิ่งตามจับยิ่งตามง่าย บอกให้ขายแต่แรกก็ไม่ขาย
<laughs>
<laughs> เฮ้ยพี่
ดูก่อนดูก่อน
เก๋ คราวแล้วซื้อไปห้าร้อยจำได้
เอางี้ คราวแล้วผมก็อ่อยให้
สี่พันห้าแล้วกัน
ห้าพันห้าได้
เอาห้าสิบจบคนละครึ่งทางห้าสิบ
เอาแยะเอาแยะ
อืมนี่หมดแล้วเหรอพี่มีแค่นี้เองเหรอ
ก็มีแต่ว่ามันเลี่ยมทองคุณเอก็ราคามันหนักคุณเอก็ไม่ไม่ไหวอ่ะ ใช่ไหมเพราะผมไปบางทีผมไปซื้อมา
ไม่ใช่
จำไม่ได้
อันนี้แบ่งผมหน่อยได้ไหมได้เต็มที่เท่าไหร่อ่ะ
ต้องมีเก้าหมื่นห้า
พี่ฟุกขอเจ็ดหมื่นแล้วกันแปดสิบเดี๋ยวโอนให้เลยมา
แปดสิบไม่ไหวอุ้ย
เฮ้ยไม่ไม่
แปดสิบผมขายไปตั้งแต่
ไม่ ไม่ไม่ได้ขายจริงผมไว้ใช้จริง
ไม่ใช่เอาเก้าสิบสามอ่ะให้ลดให้ โอ้โหเท่ากับว่าได้ทองฟรีด้วยมั้งแล้วพระก็เกินราคาด้วยแหละ จริง เดี๋ยวคอยดูไม่ไม่เกินเดือนนี้หรอกไป
สี่หมื่นหนึ่งห้านะพี่พี่ฟุกใช้ธนาคารเลยนะครับ แสนสองหนึ่งห้าแล้วกัน
ไม่ได้เอาเอางี้ดีกว่าเก้าสามให้ไปเลย โค้งสุดท้ายแล้ววันวันหน้าไม่มีแล้วนะ
แสนสองสามแล้วกัน
นี่ ไม่ได้ไม่ได้เอาเอาแปดหมื่นเก้า
แสนสองสามแล้วกัน แสนสองห้าแล้วกันห้าแสนสองห้าผมโอนเลย เดี๋ยวโอนตอนนี้เลย
อืม เชื่อผมในพระตลาด
เฮ้ยพี่ฟุกหน้าเป็นรูจริงพี่ผมเอาไปผมไม่ได้ขายหรอกพี่
ยังไง อืม สามอ่ะ ขายเลย
อันไหน
เนี่ยรวมเนี่ย
แสนสองห้าแล้วกันจบอ่ะเพิ่มอีกพันหนึ่งจบ
ไม่ได้ แสนสาม
จะได้โอนทีเดียวโอ้พี่ผมซื้อแพงกว่าเขามาตั้งสามสี่พันแล้วนะ
อืม
พี่ฟุกไม่ไม่ได้ซื้อขี้ขี้เหร่นะพี่ก็รู้อยู่เขาต่อกันแค่แปดหมื่นนี่ผมไม่รู้
แสนสาม อืม แปดหมื่นไปนานแล้ว
ผมไม่รู้ว่าพี่พูดจริงหรือพูดเล่นนะแต่ผมซื้อราคาเนี่ย
อืม โอ้ โหมีมีหลอกด้วยเหรอวะหยอก
ซื้อราคาแปดหมื่นสามเนี่ยมันก็ตึงแล้วพี่ฟุกนี่พูดืตรงๆแล้วก็
อันนี้ อ ม ไม่ตึง
ผมก็ซื้อดีกว่าเขาแล้วพี่ ให้ผมเถอะให้ผมเถอะ
จริงไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ให้ผมเถอะ อ่ะแสนแสนสองเจ็ดแล้วกันเอาย่อยๆเนี่ยอ่ะ
หืม ไม่ได้
อันนี้ได้เน็ตเต็มที่เท่าไหร่ผมขายได้เต็มที่ก็หมื่นหน่อยๆพี่ฟุกขอขอแล้วกันแสนสองเก้าเบียนจริงขายได้สองพันหน่อย
ไม่ได้ มันแพงคุณเอเชื่อผมนี่ผมไม่หลอกคุณเอหรอก
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยไม่แพงจริงพี่ฟุกขายได้สองสองพันบวกลบ
ใครโทรหาใครวะเนี่ย จริงๆสี่ร้อย
ไม่ขายไม่ได้พี่ก็เอามายัดผมอีกเนาะ
นี่จริงนี่
เอ้ยจริงไม่โกหกโกหกทำไม
โอ้สามร้อยไม่ขายไม่ได้หรอ
สามร้อยไม่ได้ไม่เล่นเลย
อะไร หลวงพ่อคำนะ
อ่ะ แสนสองเก้าแล้วกันอ่ะจบ
เนี่ยดูดิเห็นไหมผมก็โดนจนได้
แสนสองเก้าแล้วกัน ให้ผมเถอะย่อยๆ
อืม
ให้ผมเถอะพี่ฟุกย่อยๆจริง
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ให้เนี่ยองค์หนึ่ง อะไรวะหลวงพ่อมิ่งอ่ะผมมีเยอะผมแบ่งให้ได้ถ้าจะเอา
อ่าพ่อมิ่งอ่าพ่อมิ่งเดี๋ยวก่อนนะพ่อมิ่งอยู่ไหนตะกี้
เดี๋ยวเนี่ยหาให้นี่
ถุงนี้ถุงนี้ถุงนี้
อ่ะ เนี่ยขายกันสี่พันกว่าบาทขั้นต่ำอ่ะจริง
อืม
ผมไม่หลอกหรอก ผมให้คุณเอองค์หนึ่ง
แสน อืมซื้อเยอะกว่า แสนสองห้าแล้วกันพี่ฟุก
ไม่ได
หน้าเป็นรูจริงพี่
้ โอ้โห
เอฟ ซี ครับนี่อยู่หน้าร้านพีสยามพระเครื่องเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับไปเช่าพระกันแถวสายไหมนะครับต่ออีกเจ้านะครับ
แต่ก่อนผมก็มีร้านขายพระนะแต่ก่อนนานแล้วแหละ ผมก็เลิกไปแล้วผมก็ไม่ได้ขายเลยไม่รู้เช่าอะไรได้บ้างนะ
อืม ได้พี่ย่อยๆเอาหมดพี่
อ๋อมี
ผมก็พี่ก็เห็นผมไลฟ์สดอยู่
ย่อยๆมันเห็นเห็นมันไปไวดีนะ
ขายหมด
ย่อยๆมันไปไว โอเคใช้ได้นะ
โอ้ยดีพี่ทำดี
ดีแล้ว ส่วนใหญ่เป็นไงครับพระ
โอเคพี่โอเคเลยนะ
แพ้เนาะ
แท้แท้พี่ส่วนใหญ่แท้หมดเลย
ไม่รู้เลย
ขอได้เขาฤาษีเหรอครับ
ไม่อยู่ระยอง
โอ้ยนี่
นี่สามเหรียญ อะไรพ่อสาครไปลง
พุทธิมเสกใช่ไหม
เสกใช่
อ๋อเออเคยเคยได้อยู่ มันจะมีสองพิมพ์นะพิมพ์เสมากับหยดน้ำ
นี่หยดน้ำนี่ของพี่เอ
โอ้โห
มาไม่ได้
อันนี้พี่ตู่ซื้อผมไปเท่าไหร่
ไม่รู้
จะได้หักไปเลย
สองหมื่นสี่ จำไม่ผิด
อืม โอ้ของเจ้าเลย
หลังๆมาไม่ค่อยได้เช่า
อืม
เก็บเงินลูกค้าไม่ได้หมดเหมือนกัน
ต้องระบายของเก่าแล้วนะนี่นะ ถ้าถ้า
เราสู่กันฟัง
อืม เหมือนกันนี่ไหม ช่วงไหนกำไรเยอะผมก็เก็บเป็นพระบ้างนะ
ครับ แต่ส่วนใหญ่ก็จะดูไลฟ์สดทุกวันนะครับดู
โอ้ขอบ
เข้ามาดู
ขอบคุณมากเลย
ก็สนุกดูความเป็นความรู้ด้วยแล้ว
อืม สมัยก่อนพี่เปิดร้านพระที่ไหนนะครับ
เปิดอยู่ตรงใน เนี่ยครับถนนเลียบคลองสองแถวแถวซาฟารีเวิลด์
อ๋อเปิดแบบรับซื้อหน้าร้านเนี่ยนะ
เปิดรับซื้อหน้าร้านแล้วก็
อ่า
ไปขาย
ได้ได้ของดีไหมพี่
ได้ได้ได้
อืม
ขายให้เกียรติ
อ๋อ ขอดู
มันจะมีชุดนึงชุดหนึ่งที่มันเป็น ทองคำเลยทองคำอ่ะอยู่อีกบ้านหนึ่งนี่ไงลองลองดูแล้วเช่ามาได้
อืม ขอดูฐานนี้หน่อย ย่อยนะ โต๊ะ ไม่น่ารอด
อันนั้นไม่อันนั้นไม่ไม่ใช่นะ แต่นี่ ป้าข้างบ้านนี่ให้มา เนี่ยคุณป้า
นี่นะ
ไปทำความสะอาดบ้านแกแกให้มาแกบอกว่าเอาเอาให้หลานสองคนผมมีลูกสองคน
โอ้โห เห็นแวบๆรู้ไหมว่าเล่นรู้เลยใช่ไหม
รู้ ผมก็เลยเก็บมายาวเลยหลายปีแล้ว
ดี ดีไม่ให้ภูหมุนรุ่นแรกนะ อันนี้พี่ซื้อผมไปสองหมื่นสี่ใช่ไหม
ครับ
อันนี้หักสามสิบเปอร์เซ็นต์อันนี้ผมซื้อคืนอยู่หมื่นเจ็ดนะ
อืม อืม
หมื่นเจ็ดแล้วก็อ่าพวกกิ่งไผ่พวกนี้ก็ขายได้พันหน่อยๆเต่าสุขใจอันนี้ก็ห้าหกพันนะ
อืม
แล้วก็พวกนั่งพานก็สองสามพันเจ้าสัวก็สองสามพันพวกกองพันสองนี่ก็ประมาณสามสี่พันบุษีสภาพนี้ต้องบอกก่อนว่าขายอยู่อันนี้มันผิวมันเปิดหน่อยนะ
อืมเออผิวไม่ค่อยสวย
นี่จะขายอยู่ประมาณเจ็ดแปดพัน
อ่าฮะ
แล้วก็พวกเหรียญสมเด็จโตนี่ก็พันกว่าพันกว่าเหรียญพวกคลิ้งพปลก็พันกว่าพวกนี้พวกนี้ไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่นเลยพอเกษมเงินก็
ครับ อ่า
เจ็ดแปดร้อย
อ่า
สารกลางนี่ก็เจ็ดแปดร้อยหน้าเนนก็ประมาณเนี่ยพันห้าสองพัน
ครับ ครับ
อ่ะก็จบตามนี้ครับสี่หมื่นหกแปดร้อยมีปกอ่าปกอ่าแปดรอบปุถิมนะครับนี่ก็สองหมื่นบวกลบแล้วก็มีพวกเจ้าสัวนวะพวกกองพันสองนะครับแล้วก็มีเต่าสุขใจนี่ก็ประมาณห้าหกพันตรงนี้ครับเหรียญปุสีนะครับแล้วก็มีตั้งต่างปุ่มหมุนนะครับย่อยๆหน่อยแล้วก็พวกกิ่งไผ่พบลตรงนี้หลักร้อยนะครับนี่จบไปสี่หมื่นหกพันห้าร้อยเดี๋ยวผมขอโอนแล้วกันนะพี่
โอเคครับ ครับ
นี่นะครับนี่ก็ฝากบริษัท Love Home น
Love Home Cleaning Service ครับ
ี่ ทำบริการเกี่ยวกับ
อ่าเกี่ยวกับทำความสะอาดครับงาน maintenance บำรุงรักษาอาคารงานโรยตัวเช็ดกระจกอะไรพวกนี้
อ่า อ่า อ่านะครับนะก็สามารถ search ใน Google ขึ้นได้เลยนะพี่เนาะ
ขึ้นเลยขึ้นเลยครับ
เว็บไซต์ Love Home นะครับนะใครอยากทำความสะอาดนะครับเกี่ยวกับบ้านหรือว่ากระจกคอนโดทุกอย่าง
ครับ ทุกอย่างทุกประเภทครับ
รับ ทุกประเภทนะครับ
ครบวงจรเลยครับ
อืมครบวงจรนะครับนะก็ติดต่อนะครับพี่ตู่ได้เลยนะครับนะนะครับบอกว่าเป็น เอฟ ซี เอ ลำปาง
<laughs> ได้ลดให้เดี๋ยวลดให้
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวมีลดลดให้นะครับนะ
ราคาพิเศษครับ
นะครับนะโอเคครับเดี๋ยวผมไปดูอีกบ้านหนึ่งแล้วกันนะครับนะเดี๋ยวได้เช่าพระอะไรกันบ้างนะครับ